สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ถึงคิวของหุ้น SNNP ถึงเข้ามาเมื่อ สาม วันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะทยอย จัดคลิปให้นะครับ ท่านไหนที่ขอเข้ามานะ ตอนนี้ก็มาดู SNNP ก่อนครับ หุ้นศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ SNNP ล่าสุด สิบห้าบาทหกสิบ นะครับ เขียวขึ้นมา สามสิบ ตังค์นะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนานะครับ ข้อมูลล่าสุดตรงนี้นะครับ เรามาดูกัน จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าว ครับ แล้วก็ ดูผลดำเนินงานนะครับ กดเข้าไป พบว่านะครับ เพิ่มขึ้นนะ เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับสิบสาม ตังค์เพิ่มไปเป็น ห้าสิบสาม ตังค์ นะครับ ก็ถือว่าเติบโตนะ เติบโต ปีหกสามเทียบปีหกสี่นี่คือทั้งปีนะครับ ถ้าเราคิดว่าหุ้นตัวนี้ให้ พี อี สิบ เท่า เราก็จะได้พื้นฐานที่ ห้าบาท สามสิบ นะครับ ถ้าให้ พี อี ยี่สิบ เท่า เราก็จะให้ พื้นฐานจะได้พื้นฐานที่ประมาณ สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบห้า บาท ครับ หุ้นตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะให้ พี อี สัก ยี่สิบ เท่านะครับ ยี่สิบ เท่าผมก็จะได้ สิบ บาทเองนะครับ พื้นฐานตอนนี้ถามว่าแพงไหมก็แพงนะ อาจจะ พี อี ถึง สามสิบ เลยด้วยซ้ำหุ้นตัวนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูต่อนะครับ แต่ถ้ามันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกๆปี ทุกๆไตรมาสนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับ แต่ถ้ามัน มันไม่ เรียกว่ามันกระโดดนะครับ แล้วก็มันทรงเนี่ยนะครับ หรือมันลดลงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ น่ากังวลเหมือนกันนะครับ เพราะราคาเองก็ขึ้นไปพอสมควร ทีนี้นะครับ ตัวนี้ พี อี ก็ สามสิบสี่ เท่า ปันผลเองก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ Price per book ห้า เท่า ถามว่าภาพรวม เรโชสูงไหมก็สูงนะครับ มูลค่าตลาด หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ ตีว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เพราะว่า เก้าร้อย กว่าก็เฉียดเฉียด ห้าพัน ไปแล้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย พูดเลขกลมๆนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ทีนี้เราก็ไปดูเว็บไซต์ครับ ว่าธุรกิจนะครับ SNP เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เราก็จะดูข้อมูลจากเว็บไซต์ ระหว่างรอเราก็ไปดู ข้อมูล งบการเงินนะครับ ซึ่งงบเองก็ออกมา เมื่อปีหกสามกับปีหกสี่นะครับดูย้อนหลังได้แค่สองปี ครับ เราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์เขามีแค่ สี่พัน ล้าน แต่ตอนนี้ Market Cap หมื่นห้าครับ เฉียดเฉียดหมื่นห้าถามว่าราคานี้สูงไหมสูงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ กำไรต่อหุ้นห้าสิบสามตังค์ ผมอาจจะให้ ดูจากกำไรสุทธิดูจากเรโชต่างอาจจะให้สักยี่สิบเท่าเพราะฉะนั้นผมถ้าเป็นผมนะผมก็จะรอแต่แถวสิบบาท เพราะว่าปันผลเองก็จะได้มากขึ้นด้วยครับ ปันหุ้นตัวนี้ถ้าผมจะเข้าผมจะซื้อที่ สิบบาท จากงบณปัจจุบันนะ แต่นี่คือไม่นับอนาคตนะครับ สมมุติว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับหุ้นตรงนี้อาจจะถูกก็ได้นะครับ ราคานี้อาจจะไม่แพงก็ได้ แต่ผมตั้งสมมติฐานของผมก็คือว่ามันเท่าเดิม เท่าเดิมตลอด ครับเพราะเราต้องต้องตั้งสมมติฐานด้วยนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะ นี่ก็คือเป็นจุดที่เราไม่รู้อนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอจะคาดการณ์ได้คือเราตั้งสมมติฐาน นะครับถ้าเราตั้งสมมติฐานในเชิงบวกมาก นะครับอันนี้เราก็อาจจะพลาดได้หรือตั้งลบมากเราก็อาจจะเสียโอกาส ผมก็เลยตั้งสมมติฐานเท่าเดิมตลอด นะครับเท่าเดิมตลอดเพราะว่ามันมันก็คือเป็นทางสายกลางนะครับ มันก็ มันจะได้ประมาณการง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเรารู้มั่นใจว่าหุ้นตัวนี้อนาคตโตแน่นอนอันนี้อันนั้นเราอาจจะประมาณการเชิงบวกได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ปั๊บเราอาจจะให้กลางๆก็คือให้เท่าเดิมตลอด นะครับเพราะพื้นฐานก็คือสิบบาท นะครับ พอดีอินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหานะครับ ไปดูเรื่องของกราฟเทคนิคเลยดีกว่า กราฟเทคนิคสัญญาณนะครับเพื่อดูจังหวะในการซื้อหรือขายนะครับ ถ้าผมดูมันเพิ่งเข้าตลาดนะครับก็เลยดูได้แค่กราฟ day นะ ถ้าเทรนก็คืออาจจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับทำยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ indicator เองก็จังหวะนี้ก็เป็นถือว่าจังหวะจุดสูงสุดนะครับทำไว้ก็ indicator เป็นขาลงนะครับเป็นขาลง เพราะตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นเป็นโซนขาลงนะ อาจจะพักฐานลงมาครับ กำลังตัดลงเพราะแนวรับผมมองไว้เส้นสีม่วงตรงนี้ครับสิบสี่บาท สิบสี่บาทตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับ นะครับ จากกราฟเทคนิคแนวรับที่สิบสี่บาท แต่ถ้าจากพื้นฐาน ผมให้ สิบบาทตั้งรับแต่ที่สิบบาท นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันนะครับเอาข้อมูลทุกอย่างมาใส่สมองเราแล้วก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าเราจะรับที่สิบบาทหรือรับที่สิบสี่บาท นะครับแต่ถ้าผมดูวิเคราะห์พื้นฐานแล้วผมว่าราคานี้ค่อนข้างสูง และความคุ้มค่าปันผลถ้าคิดว่าเรา ติดดอยแล้วปันผลเราคุ้มค่าเราก็ซื้อได้นะครับแต่ถ้าสำหรับผมแล้วผมมองว่า อาจจะตั้งรอแต่แล้วสิบบาทเลยดีกว่า นะครับปลอดภัยกว่า แล้วเราก็ไปดู พื้นฐานจากงบ ในเชิงลึกมากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นธุรกิจเขาทำอะไรนะครับผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยว เยลลี่พร้อมดื่มเยลลี่คาราจิแนนครับ ภายใต้สินค้าเจเล่ปลาหมึกกรอบปลาหมึกเส้นนะ ครับแล้วก็ขนม การสินค้าดอกบัวโลตัสเป็นต้นนะครับ free float โอเคนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าสนใจ รายย่อยถือน้อยนะครับ มีเจ้าใหญ่ถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Concord Capital Limited ถืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอส เอ็น ไอ Holding ถือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณถากรถืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและคุณถากรก็ถือว่าเป็นกรรมการ ด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีมีเจ้าของมีเจ้ามือนะครับคุณตัวนี้ แล้วก็ กำไรสะสม ก็เพิ่มขึ้นก็โอเคนะครับ หนี้สินไม่น่าไม่น่าห่วงนะครับหนี้สินต่ำ นะครับ แล้วก็ รายได้เองก็ สี่พัน ล้าน สี่พันสามร้อย นะครับต้นทุนก็สูงเหมือนกันนะ ต้นทุนสูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูต้นทุนเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กำไรสุทธิก็ถือว่าเฉียดเฉียดสิบเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าโอเคนะครับ ปีก่อนโน้นก็กำไรบางเฉียบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ทำได้ดี กำไรเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับแต่เอาเป็นว่าราคาเหมาะสม ผมประเมินแล้วอยู่ที่ สิบ บาทลงมาครับ นี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัว ครับ ในเชิงของงบแล้วก็กราฟเทคนิคนะครับท่านอาจต้องไปหาข้อมูลด้านอื่นเชิงอื่นด้วยนะครับประกอบการตัดสินใจ ถ้าเป็นเชิงกราฟก็แนวรับสิบ สิบ แถวสิบสี่ บาท ครับแล้วก็ถ้าเป็นพื้นฐาน แนวรับก็ สิบ บาทลงมานะครับถึง ห้า บาท ครับนี่คือโซนซื้อ นี่คือเราตีความออกจากงบนะครับ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขาย ครับ ไว้พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ